Fivem แรมแปดกิกกับ สิบหกกิกมันต่างกันแค่ไหน เดี๋ยวเราจะมาดูรีวิวกัน เพื่อนๆล่ะ ใช้แรมกี่กิกเม้นหน่อยเร็ว
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกวนรีวิวก่อน มาเริ่มกันแรมแปดกิกกันก่อนเลยนะครับ นี่ frame rate ก็จะวิ่งอยู่ประมาณ เก้าสิบ ถึง ร้อย เฟรมนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะ แล้วก็แรมทั้งระบบนะครับกินไปประมาณเจ็ดกิกแต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับโปรแกรมแล้วก็background ของเครื่องคอมของเครื่องด้วยนะผมการกินแรมแต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกันนะครับผมอันนี้ให้ดูเป็นแนวทางนะครับว่าแรมแปดกิกกับ สิบหกกิกเนี่ยมันแตกต่างกันประมาณไหนนะครับนี่ frame rate นะครับอาจจะมี drop บ้างครับผมเพราะว่าฉากข้างหน้านะครับมันมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นอารมณ์เหมือนเรากำลังเดินเข้าไปในเมืองนะครับ frame rate อาจจะ drop บ้างนะครับผมแต่โดยรวมแล้ว frame rate ยังไม่เกินอ่าร้อยสิบห้า ร้อยยี่สิบ นะเดี๋ยวเราจะลองมาดูกันนะครับว่าถ้าปรับเป็นแรมสิบหกกิกแล้วเนี่ย frame rate จะพุ่งเกิน ร้อยยี่สิบ หรือเปล่าหรือว่าใกล้ๆหรือเปล่า ตอนนี้นะครับก็อัพเป็นแรมสิบหกกิกแล้วนะ มามาเริ่มกันเลยครับ นี่ก็จากที่สังเกตได้เลยนะเพื่อนจะเห็นว่า frame rate ครับโหดูคือคือมันมันพุ่งแบบเห็นได้ชัดครับทุกคนตอนแรกมันไม่เกินร้อยสิบห้าใช่ไหมตอนนี้คือประมาณ ร้อยยี่สิบ เมื่อกี้เห็น peak สุดประมาณ ร้อยสามสิบ เฟรมแหละ frame rate ขึ้นมาประมาณ อ่าประมาณ สิบ สิบห้า เฟรมเลยครับบางช่วงอาจจะขึ้นไปถึง สามสิบ เฟรมเลยนะครับก็ช่วยให้การเล่นเกมมันลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะครับ frame rate ไม่ค่อย drop แล้วก็มันไม่ค่อยหน่วงไม่ค่อย lag นะครับอันนี้จากที่ผมเอ่อลองเล่นดูในหลายๆสเปคนะครับผมก็คือโดยรวมอะถ้ามีงบอะผมแนะนำเลยถ้าใครจะเล่น Fivem นะครับแรมสิบหกกิกมันเล่นลื่นไหลกว่าเยอะนะครับมันไม่ค่อย lag มันไม่ค่อยกระตุกเลยแล้วยิ่งเวลาเราทำงานดำนะบอกเลยว่าแรมสิบหกกิกช่วยได้เยอะครับมันจะไม่ค่อยกระตุกมันจะไม่ค่อย lag อันนี้เห็นไหมเมื่อกี้ตอนเรามาเนี่ยเราเดินมาเรื่อยๆเนี่ย frame rate drop ต่ำกว่าร้อยนะแต่นั่นคือพออัพเป็นแรมสิบหกเห็นไหม frame rate ร้อย up แบบนิ่งๆอะครับอ่ะวิ่งกันบ้างดีกว่าดูครับเนี่ยเห็นไหมครับ ดูดิ นิ่งกว่ากันเยอะเลยนะอ่าก็เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจแล้วกันนะครับว่าจะอ่ะเอาแรมแปดกิกไปก่อน หรือว่าจะเป็นแรมสิบหกกิกแต่ถามว่าอ่าถ้าแบบเออเป็นแปดกิกเลยก่อนได้ไหมถ้ายังไม่มีงบก็ได้ครับผมแต่อาจจะเจอแหละเจอกระตุกบ่อยกว่านะครับถามว่าไม่ได้ไหมมันก็ได้แหละนะครับแต่มันอาจจะไม่ค่อยลื่นไหลไม่เสถียรเท่าเป็นแรมสิบหกกิกนะครับผมถ้าใครมีงบน้อยจริงโอเคครับผมแปดกิกเถอะแต่อย่าต่ำเป็นสี่กิกเลยผมขอร้องนะผมแปดกิกโอเคพอแล้วถ้ามีงบค่อยอัพเป็นสิบหกนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นแนวทางแล้วกันนะผมสำหรับคลิปหน้าเพื่อนๆอยากให้แอดป๊อกเนี่ยอ่าทำคลิปเปรียบเทียบอะไรเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ก็เม้นต์มาแล้วกันนะครับอ่าในส่วนของใครสนใจอยากส่งกล่องคอมเล่น FiveM หรือว่าเล่นเกมอื่นๆก็ทักมาหาแอดป๊อกได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนครับยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดปุ่มกระดิ่งฝากพิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอดป๊อกด้วยแล้วกันนะครับ